มาค่ะทุกคน วันนี้นำเสนอตำป่าแตงดอยจ้า ปูเค็มสองตัวค่ะ ก็นี่ มะเขือเทศจินดา มะเขือเปราะเทลงไปค่ะ มะนาวสองกิ่ง ตำแตงไม่ต้องใส่มะนาวเยอะนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเปรี้ยว ปลาร้าไหมเราลงไปจ้ะทุกคน แล้วก็ปลาร้านัวเราค่ะ เทลงไปเลยจ้า เอาน้ำปลาล้างหน่อย นี่นะเครื่องตำเราค่ะ ตำป่า ชุบลงไป เหยาะ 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 แล้วนี่ก็แตงดอยเรานะคะทุกคน แตงดอย ปลาหมึกลวก หน่อไม้ ซั่ว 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 แล้วก็ขนมจีนนิดหน่อยจ้ะ เต็มครกพอดี